ไม่มีวิกฤตใดที่ส่งผลกระทบต่อคนไทยเท่าวิกฤตในครั้งนี้ เรามาร่วมเอาชนะโควิด-19 ด้วยการใช้ชีวิตแบบวิถีใหม่ เพื่อความปลอดภัยของตนเองและคนรอบข้าง
เริ่มที่สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งเมื่อพบปะผู้คน
ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่อย่างถูกวิธี
พกสเปรย์แอลกอฮอล์ไว้ล้างมือ
หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีผู้คนแออัด
งดสัมผัสใบหน้า ปาก จมูก และดวงตา เพราะอาจทำให้เชื้อเข้าสู่ร่างกายได้ค่ะ
เว้นระยะห่างระหว่างคนรอบข้าง 1-3 เมตร
ชีวิตวิถีใหม่เหล่านี้ก็สามารถป้องกันเชื้อโควิด-19 ได้แล้วนะคะ
แต่เท่านั้นยังไม่พอครับ เราทุกคนต้องเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด-19 เพื่อเป็นเกราะป้องกันต่อสู้กับเจ้าไวรัส
การฉีดวัคซีนไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด วัคซีนนั้นสามารถสร้างภูมิต้านทานให้กับคุณ และสามารถลดอาการป่วยได้ค่ะ
โดยลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันที่ภาครัฐกำหนด หรือโรงพยาบาลใกล้บ้าน
เราขอเป็นตัวแทนส่งมอบความห่วงใยให้กับคุณ
ทุกคนต้องช่วยกันเพื่อลดความรุนแรงและความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้น มาร่วมกันฉีดวัคซีนด้วยกันนะครับ
มาร่วมกันฉีดวัคซีนด้วยกันนะครับ